นี่จะพามาดูสีนะครับ พาทุกท่านมาดูสีตารางการผ่อนนะครับ ก็ถามว่าเทียบกันได้ไหม มันก็รถคนละแนวเนาะ ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดู เวฟ125ไฟหน้า LED นะครับโฉมเก่านะครับสีใหม่นะครับ2021นะครับแล้ว PCX 160 ปี 2021 เหมือนกันนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนี่จะพามาดูสีนะครับ พาทุกท่านมาดูสีตารางการผ่อนนะครับ ก็ถามว่าเทียบกันได้ไหม มันก็รถคนละแนวเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นรถครอบครัวนะครับตัวนี้มันเป็น พรีเมียม AT นะครับ160 cc นะครับ แล้วก็ เทียบกันไม่ได้นะครับมันคนละแนวแต่ว่าอยากให้ทุกท่านมาดูสีแล้วกันนะครับ เหมือนกันมากนะครับสีนี้ สวยนะผมว่าเนี่ย มันออกเทา เทาเข้มๆนะครับไปออกไปทางเขียวๆนิดนึงนะครับเขียวๆดำๆนี่คันนี้นะครับเพิ่งมาก็ไปแล้วนะครับไปมาเมื่อวาน มีคนจองแล้วรับรถพรุ่งนี้ก็เลยต้องรีบถ่ายให้ทุกท่านดูนะครับว่าสีเดียวกันไหมนะครับ มาไปดูจุดเด่นมันก่อนนะครับ ตัวรถนะครับผมจะคร่าวๆแล้วกันว่า ทุกท่านอาจจะเห็นหลายๆคลิปแล้วล่ะนะเพราะว่าตัวเวฟ125ตัวนี้ มันเป็นโฉมเดิมนะครับเปลี่ยนแค่สีแค่นั้นเองนะครับจุดอื่นไม่มีเลยไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับก็มีแค่สีที่ว่าเปลี่ยนก็มีตัวนี้ เนี่ยเพราะว่าตัวท็อปตัวเก่านะครับจะมีตรงนี้ ที่หลายๆท่านบ่นว่าเป็นสีแดงไม่สวยนะครับแล้วก็จะมีเบาะนะครับตัวนี้ทาง Honda นะครับจัดมาเป็นสีดำให้หมดแล้วนะ สบายใจได้นะครับไม่มีสีแดงแล้วนะครับ แต่ จุดเด่นอย่างอื่นเหมือนเดิมนะครับเหมือนเก่านะครับไฟหน้า LED ล้อแม็กนะครับสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ นี่ประมาณนี้ส่วน PCX นะครับ ก็เป็นไฟหน้าเป็น Full LED นะครับ ล้อแม็กขนาดล้อหน้าเป็นขอบ14นะครับแม็กลายใหม่ PCX 160นะครับตัวนี้เป็นตัวคอมไบเบรกนะครับ ขนาดยางก็เบอร์ 110/70 นะครับขอบ14นี่เป็นระบบเบรกคอมไบเบรกดิสเบรกหน้าน้ำเบรกหลังนะครับ สีก็เป็นสีเดียวกับเวฟ125เลยนะครับ ก็ก๊อปกันมาเลยนะครับสีเดียวกันเลย นี่ขนาดถังก็ ใหญ่มากนะครับ 8.1 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกใหม่นะครับ4วาล์ว ESP พัดนะครับ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเป็นระบบเครื่องยนต์ automatic นะครับ นี่ขนาดล้อหลังก็จะเป็นของยางมิชลินนะครับ เบอร์ยาง 130/70 นะครับขอบ13 ประมาณนี้นะครับรายละเอียดของตัวรถ มาดูใต้เบาะนิดนึงนะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตอนนี้เป็น PCX 160 50 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนเวฟ125 อยู่ที่ 11.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ นี่ตัวเก่านะครับ ตัวเวฟ125นะครับยังใช้หน้าปัดเรือนไมล์ตัวเก่าอยู่นะครับ เป็นเข็มอนาล็อกนะครับ มีสายไมล์ด้วยนะครับ ส่วนตัว PCX นะครับเป็น Full Digital นะครับ Full Digital เลย ก็จะมี นาฬิกานะครับ ทิป บอกการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ V-belt นะครับ มีระบบ Idling Stop มีครบทุกอย่างนะครับ ส่วนสวิตช์ ที่ตัวแฮนด์นะครับ ก็จะมี Idling Stop นะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ Start ด้านนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับ ตัวนี้ก็แต่ไฟเลี้ยวแค่นั้นเองนะครับ มาดูรีโมทนิดนึงนะครับ รีโมทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น2ปุ่ม เหมือนสกูปปี้นะครับ 2021 นะครับ โฉมใหม่ แล้วก็จะมีรหัสนะครับ แล้วก็จะมีที่เปิดเบาะฉุกเฉินนะครับ รหัสตัวนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ถ่ายรูปไปนิดนึงเนาะ เวลามีปัญหานะครับ หรือว่ารีโมทหายนะครับ เราสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จุดเด่นมาดูราคา ก็ยังว่าแหละเนาะ รถมันคนละแนวนะครับ มันเทียบกันไม่ได้นะครับ วัยรุ่น นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ติดป้ายนิดนึงนะครับ จะเทียบให้เห็นกันเลย อันนี้เป็นตัวคอมไบเบรกนะครับพี่ติ๊ก 95,000 บาทนะครับ 95,000 พูดผิดนะครับ 95,000 บาท ส่งอันนี้ดาวผ่านร้านนะครับ ทางร้านจัดเองนะครับ ใช้เงินประมาณ 30,000 นิดๆนะครับ แล้วก็ส่ง 12 งวด 5,830 24 งวด 3,330 นะครับ 36 งวด 2,500 นะครับ แล้วก็จะมีไฟแนนซ์ ส่งประมาณ4,285 บาท 36 งวดนะครับ ประมาณนี้นะครับไฟแนนซ์ ก็มี2ไฟแนนซ์ นี่มาดูเวฟ125นะครับ โฉม สี2011สี2021แล้วกันเนาะเพราะว่า จะเรียกว่าโฉมใหม่ก็คงจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถมัน ยังโฉมเดิมอยู่เลยนะครับ เปลี่ยนแค่สีก็ราคาอยู่ที่ 57,500 มีทั้งหมด4สีนะครับ จะหายไปก็คือสีเทา สีเทาตัวเนี้ย เปลี่ยนเป็นสีเทานี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเทาอ่อนกับเทาเข้มๆนะครับ แต่สีอื่นยังอยู่ครบนะครับมีน้ำเงินมีขาวมีดำยังครบอยู่นะ ต่างแค่สีเทาแค่นั้นเองเปลี่ยนสีตัวนี้มาแค่นั้นนะครับ นี่ ดาวร้านก็หมื่นนิดๆนะครับส่ง12งวดก็ 4,260 24งวด 2,510 บาท36งวด 1,800นะครับไฟแนนซ์ก็ส่ง 2,932 บาท36งวดใช้เงิน9บาทนะครับไฟแนนซ์เบอร์โทรนะครับสนใจก็โทรมาก่อนนะครับ0819779592นะครับสงเกษตรยนต์นะครับสาขาสุรนารายณ์ลองโทรมาสอบถามก่อนนะครับคนที่ อยู่ในโคราชนะครับเตรียมทะเบียนบ้านประชาชน แล้วก็กำเงินแน่นๆมาเลยนะครับ แล้วก็มาได้เลยนะครับใครอยู่ในโคราช สามารถผ่อนที่ร้านได้ครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบ ขอแนวทางแล้วกันนะครับเผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้ออยู่นะครับ ราคาต่างกันอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาท 3-4 หมื่นนะเนาะ ประมาณ 40,000 นะครับ กด1เป็นเวฟ125โฉมสี 2021 แล้วกันนะครับกด2เป็น PCX นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อจะได้แบบตัดสินใจซื้อถูกเนาะเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม ก่อนที่จะไปพรุ่งนี้นะครับต้องขอถ่ายก่อนนะครับตอนนี้ เราจะไม่ได้ดูกันนะครับขอเทียบให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เพราะเขามารับรถพรุ่งนี้